ที่มาร่วมงาน ในครั้งนี้ครับ ซึ่งผมมองว่า ค่ายอ้อมีความสำคัญกับหมอลำจังไหนซึ่งผมนี่ก็ถือว่าผมเป็นลูกหมอลำบอกในฐานะเลือดหมอลำจิตวิญญาณของความเป็นวิถีความเป็นของลูกอีสาน ลูกหมอลำ ซึ่งการทำงาน มันก็จะมีกฎระเบียบกติกา เออแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มองบ่เห็น แล้วมันต้องปฏิบัติและยึดโยง ไปพร้อมๆกันนั่นก็คือความเชื่อ ความเชื่อไปครับครูบาอาจารย์ หรือพิธีกรรม หรือข้อห้าม ข้อปฏิบัติกับสิ่งที่มองบ่เห็นนั่นก็คือค่ายอ้อเนาะ นะครับค่ายอ้อ อย่างเช่นพอครู่แม่ครู่เพิ่นบอกมากว่าคายแปลว่าอะไรอ้อแปลว่าอะไรนะครับตอนนี้ คิดว่าหลายๆคนหรือ เอฟ ซี ที่กำลังเบิ่งในไลฟ์สดนะครับร่วมกันเราเรื่องมือกว่าคนในตอนนี้นะครับคงสิเข้าใจกับคำว่าคายอ้อนะครับซึ่งผมมองว่าคายอ้อมีความสำคัญมาก บ่เห็น บ่แมนบ่มี บ่เสือกะยะผลยะกาย คายออกซึ่งคำนี้ครูสลาคุณวุฒินะครับศิลปินแห่งชาติ ได้มอบให้ผมซึ่งผมไปขอ ขอจากครูสลานะครับว่าครูครับผมอยากเห็นหนังเรื่องหนึ่งหนังซื้อค่ายออก ขอคำวลี ที่มีคุณค่าและความหมายครูก็เลยมาคำนี้ นะครับซึ่งมันมีคุณค่าและมีความหมายกับหนังเรื่องนี้แล้วก็ค่ายอ่อนมีความหมายกับหมอลำซึ่งผมมองว่าศิลปินสิสำเร็จได้ ศิษย์มีครู ศิษย์เคารพครู อยู่ในก็เจริญครับ ศิษย์เชิดชูครูบาอาจารย์ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งที่ดีครับ ดังเช่นคำว่าเรียนนำพอ ก็นำครู ผมยัง ยังมองว่าอีสานบ้านเฮาหรือศิลปวัฒนธรรมก็ยังมีลูกมีพ่อมีแม่แหมีจิตมีจอม เออมีผู้ใหญ่มีผู้น้อยมีครูบาอาจารย์นะครับซึ่งคำนี้ก็ยังต้องปฏิบัติตามกันมาอยู่หรือ อาบน้ำร้อน เออผู้ใหญ่เพิ่นอาบน้ำร้อนมาก่อนเออ ฉะนั้นคือนะครับคำว่าคายอ้อมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ยิ่งผมอายุ สี่สิบสอง ปีเต็มๆนี่ผมเป็นลูกหมอลำอยู่กับวงว่าหมอลำมาแต่ไหน เห็นคนที่สำเร็จ แล้วก็เห็นคนที่ล้มเหลวอย่างชัดเจน แล้วก็มองมา คายอ้อ กับสิ่งที่ปฏิบัติกับกฎระเบียบเนี่ยมันมาพร้อมกัน ให้ว่าคอพึงปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาเนี่ยหรือทางกฎหมายเนี่ยมันมีจริง ถึงแม้คายอ้อ มันมองไม่เห็น แต่ผมก็เชื่อว่ามันมีนะ
ส่วนตัวเฮานี่เชื่อคายอ้อเชื่อ
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคุณงามความดีเนี่ยนะครับ ถึงแม้เราประกอบคุณงามความดี ความดีคือเขาก็มองบ่เห็น ความชั่วก็มองบ่เห็นครับ แต่ว่า ทำไมเราได้รับผลตอบแทน จะเร็วหรือช้าแค่นั้น นะครับ เหมือนกันกับคายอ้อก็เหมือนกัน นี่แหละครับ ผมมาคายอ้อมีส่วนสำคัญกับ วงหมอลำและเป็นสิ่งที่ยึดโยงหรือเป็นสิ่งที่ศิลปินพึงปฏิบัติไปพร้อมๆกันกับกฎระเบียบของวง
ค่ะสำหรับกฎระเบียบของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะมีข้อสำคัญในอย่างคือจั่งของพ่อปอเพิ่นบอกว่าเพิ่นห้ามนั่นห้ามนี่ของเฮามีข้อห้ามอิหยังบ่คะ
มีข้อห้ามอย่างชัดเจนคือกันครับสำหรับอ้ออ้อค่ายอ้อของสาวน้อยเพชรแพงนี่ก็ได้รับมาจากอาจารย์สนชัยสมบูรณ์นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเอ่ยว่าปูปูสนชัยนะครับเพิ่นกับมางานแล้วก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้ ผมก็มองมาส่วนหนึ่งที่ที่วงสาวน้อยเพชรแพงสำเร็จก็เพราะ ได้คู่ดีหรือได้ค่ายออกมาดี ข้อห้ามอย่างชัดเจนก็คือยกตัวอย่างเช่นก็คือนี่แหละครับ ห้าม ลักเล็กขโมยน้อย เออห้ามยาเสพติด อันนี้เปรียบถึงก็คือเป็นข้อห้ามปฏิบัติที่เป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติของของวงการหมอลำทุกๆข้ออยู่แล้วครับ เออแล้วก็ห้ามชู้สาวภายในวง แล้วก็มีข้อห้ามที่คายอ้อของวงเรานี่อย่างชัดเจนก็คือห้ามกิน ห้ามกินไข่ ภายในวง นี่แหละครับคือข้อห้ามของวงสาวน้อยเพชรแพง
ห้ามกินหยังคะ
ห้ามกินไข่ไก่และไข่เป็ดภายในวง กับเป็ดนั่น
อืมเป็นหยังคะ
นี่คือความเชื่อของครูบาอาจารย์ ผมอยากให้แม่ผมตอบผมว่า นะครับ ผมก็มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แต่ว่าอยากถามแม่เพราะว่าแม่ก็เป็นผู้รักษาค่ายอ้อนั่แล้วก็แม่เป็นผู้นำอ้อ แม่กับพ่อนะครับ แล้วแต่ก่อนนี้พ่อห้ามแบบ เราห้ามแบบจริงจังอีหลีเลยล่ะ หลังๆมาผมก็มีการปรับตามยุคตามสมัยนะครับ เดี๋ยวส่งไม่ไปให้แม่ก่อนว่าทำไมถึงห้ามกินไข่เป็ดและไข่ไก่ภายในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่เว้าให้ฟังแหน่
ค่ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทางงานงานคายอ้อมื้อนี้นะคะดิฉันก็คือนายสุภาพมโนวงศา ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งมื้อนี้ก็คือ ผู้บริหารก็คือลูกชายหลาหนุ่มโจวงนรินทร์เนาะค่ะ พูดถึงคายอ้อเนาะ แต่ก่อนก็คือ พ่อสงกรานต์แต่เรามีชีวิตอยู่ก็คือเราก็เป็นผู้ เรียนเป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้ทำมาก่อนเนาะค่ะ ดิฉันก็ยังบ่ทันได้ เฮ็ด ต่อมานี่ค่ะ ตั้งแต่กี้ของเราก็คือมีมีคายอ้อก็ ไข่ก็คือไข่สองหน่วย เงินหกบาท แล้วก็มีแป้งมีแวนมีหวีมีน้ำมัน แล้วก็ผ้าถุงหนึ่งผืนนี่ล่ะ ขันห้าเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเป็นคายอ้อของพ่อสงกรานต์ที่เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่แต่แรกเนาะค่ะ บัดนี้ดิฉันก็เลยมาสืบต่อหลังจากพ่อสงกรานต์เราเลิก ทุกแล้วก็เลยมามาดำเนินต่อ คายอ้อของแม่สุภาพก็คือบ่ได้มีเหล้า บ่ได้มีไข่โอ้บ่ได้มีอ่า บ่ได้มีเหล้าบ่ได้มีหวีมีแวน เพราะว่าซุมื้อนี้ ก็คือ อาจารย์ของอาจารย์สมชัยสมบูรณ์ซึ่งเป็นเพิ่นเป็น ครูบาอาจารย์ณปัจจุบันนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีตั้งแต่ว่าบ่ให้บ่ให้มีเหล้าบ่ให้มีหวี ซุมื้อนี้ก็มี ผลไม้รากไม้ก็มีเก้าอย่างเนาะค่ะ มีผลไม้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดยากเอาง่ายๆว่าซั่น ค่ายฐานจุดไปที่คุณแม่สุภาพเฮ็ดนั่น ก็คือ เรียนจากของครูบาอาจารย์คืออาจารย์สมชัยสมบูรณ์ที่เพิ่นก็พอของพอครูสอนของคุณโจเนาะ
วันนี้คิดว่าหลายคนอยากรู้ว่าเป็นหยังคือห้ามกินไข่แม่
ห้ามกินไข่นี่ก็หมายถึงเพิ่นเพิ่นห้ามมาแต่ใดเนาะค่ะ ไข่นี่ก็หมายถึงว่าคันผู้ใดกิน มันก็สิมีแนวเป็นไป หมายถึงว่าบ่เชื่อก็คืออย่าลบหลู่ สิ่งเหล่านี้เนาะค่ะเนาะ ก็หมายถึงกินผู้ใดเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดบ่ถูกมันก็สิมีสิ่งที่ว่าเฮ็ดให้เห็นก็คือคือจั่งกินเป็ดเนาะค่ะเป็ดเพิ่นก็ห้ามบ่ให้กินร่วมกันหมายถึงหลังเวทีหลังหลังเวทีของหมอลำเนาะ